ผมนำสร้อยของนางตะเคียนมันเนี่ย มันอาจจะทำอะไรผมไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ไอ้กระหังป่านะพี่ๆ มึงใช่ไหมที่ไปกินไก่ดิชาวบ้านอะ
กูเอง กูหิว
เฮ้ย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  พี่ สวัสดีครับ สวัสดี PFC ทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็มายังบ้านยายปอบนะครับ นะ ผมเนี่ยไม่ได้มาบ้านยายปอบค่อนข้างที่จะนานมากเลยนะครับ หลายเดือนเลยนะพี่ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมา หาไอ้กระหังป่านะครับ ก็มีชาวบ้านเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าแบบ ไก่เนี่ยหายไปหลายตัวนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใดนะครับ นะ ผมเนี่ยก็เลยแบบอยากจะลองมาดูนะว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เป็นเพราะฝีมือของไอ้กระหังหรือเปล่านะครับ นะ ก็ตอนนี้เนี่ยผมมาถึง ปากทาง เข้าไปบ้านยายปอบแล้วนะครับผม นะ ไม่รู้ว่าจะเจอกระหังหรือเปล่านะ ก็ไอ้ กระหังเนี่ยก็เคยมาแบบมาอยู่ที่นี่นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันกลับไปในถิ่นฐานของมันยังนะครับผม นะ ก็โอเคนะพี่ FC ตอนนี้เนี่ยก็ผมมาแต่เช้าเลยนะครับผม นะ โอเคผมไปเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางเข้าไปเลยดีกว่าครับผม นี่นะครับผม ก็ เนี่ยมาถึงแล้วนะพี่ โหแบบ รกมากเลยนะครับ นี่ แบบใบไม้เนี่ยเต็มเลยนะพี่ สายยะ ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับผม โห โอ้โหจากที่ผมไม่ได้มานานเลยนะพี่ แบบ หลายเดือนเลยนะครับ นี่ ใบไม้เนี่ยเต็มร่วงเต็มเลยนะพี่ ก็บ้านยายปอบเนี่ยแบบ ทรุดโทรมมากเลยนะ นี่นะครับผม นี่ เป็นบ้านยายปอบนะครับ นี่มีแต่ ใบมงใบไม้นะครับผม นี่นะพี่ โห เสียงนกร้องนะ เดี๋ยวผมคาดว่า ผมเนี่ยจะมา นั่ง แอบดูก่อนนะครับ ผมจะนั่งแบบตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ ไม่รู้จะเจออะไรผิดปกติหรือเปล่านะพี่ FC ใบไม้ร่วงเยอะมากเลยนะครับ ผมไม่รู้นะว่าใบไม้เนี่ยมันจะเยอะขนาดนี้นะครับ นี่นะ นี่เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะ นั่งดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมได้นำสร้อยที่ นางตะเคียนน่ะ นำมาให้ผมเลยนะ ก็วันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะลองมา แบบ มา ใช้งานดูนะว่ามันจะ ได้อย่างที่นางตะเคียนบอกผมไว้หรือเปล่านะครับ โอ้ลมแรงมาก เสียงอะไรพี่ ไม่รู้ว่าเสียงมาจากไหนนะครับ แต่ว่าลมเนี่ย มาตลอดเลยนะครับ โอ้หลอนมาก เสียงกอไผ่แบบ เสียดสีนะ โหบรรยากาศน่ากลัวมากเลยนะครับ ลมเนี่ย มาตลอดเลยนะพี่ เสียงอะไรพี่ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอะ พี่ได้ยินไหม เดี๋ยวผม เฮ้ย ผมขึ้นไปนั่ง ข้างบนนี้ก่อนนะครับ เฮ้ย พี่ได้ยินไหมครับ เฮ้ย อะไรร่วงอ่ะ พี่ได้ยินไหม เฮ้ย ใครครับ ใช่กระหังไหม ถ้าเป็นไอ้กระหังก็ออกมานะ ดู เสียงอะไรอ่ะ แต่ว่า เสียงอะไรไม่รู้นะครับผมก็ หาต้นเหตุมันยังไม่เจอนะ เฮ้ย พี่ดู สภาพบ้านยายปอบ โอ้ เฮ้ย ยิ่งนานสถานการณ์ยิ่งน่ากลัวนะพี่ๆ ผมเนี่ยอยากจะ รู้ให้ได้นะว่า ใครเนี่ยเป็นคนที่แบบ ใครเนี่ยเป็นคน กินไก่นะครับ เป็นไอ้กระหังหรือเปล่านะผมก็จะมา ถามมันนะไม่รู้ว่ามันจะ แบบใจเย็นแบบว่าจะมาคุยกับผมหรือเปล่านะครับพี่ ผมก็ไม่ได้เจอกระหังนานด้วยนะครับ ผมคาดว่านะพี่ๆ ผมนำสร้อยของนางตะเคียนมันเนี่ย มันอาจจะทำอะไรผมไม่ได้นะครับ นี่นะพี่ ผมยังจะใส่ไว้กับมือนะ ผมเนี่ยจะไม่ถอดเด็ดขาดนะครับ เฮ้ย ก็แค่ใบไม้ร่วงเนี่ยผมก็ตกใจนะ เราเนี่ยต้องแบบระวังหลังเอาไว้ให้ดีๆนะครับ บางทีเนี่ยไอ้กระหังเนี่ยมันจะ แบบ รอเราเผลอนะพี่มันก็จะมาทำร้ายเราทางด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมคาดว่า ผมจะ นั่งรอก่อนนะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรผิดปกติเนี่ยผมจะถ่ายให้ พี่ได้รับชมกันนะครับ นะ ผมจะรอจนกว่ามันจะออกมานะเพราะผมจะรู้ให้ได้นะว่า ใครเป็นคนไปกินไก่ในหมู่บ้านนะครับ ก็โอเคนะพี่เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาต นั่งรอก่อนนะครับผม นะ โอ้ เฮ้ย พี่ นี่นะครับ ไอ้กระหังป่านะพี่ เฮ้ย มึงใช่ไหมที่ไปกินไก่ดิชาวบ้านอะ
กูเอง กูหิว
นี่นะครับพี่ เมื่อกี้เนี่ยมันบอกว่า กูเองนะ บอกมันหิวนะครับพี่ กี้เนี่ยมันบอกมึงไม่รอดแน่ โอ้
ไม่รู้ว่า
หนึ่งข้องนะ ดูนึกวีนะ ทำไมมึงต้องไปกินไก่ชาวบ้านน่ะ
กูหิว
หิวเหรอ แล้วไม่หาไปกินอย่างอื่นน่ะ พวกนกพวกอะไรเงี้ย
กูจะกินมึงด้วย
กินเนี่ยมันบอกมันจะมากินผมนะครับพี่ มันหัวเราะ เฮ้ย เฮ้ย เขามาทำร้ายผม ไปหนึ่งนะ จริงเนี่ยเราต้องถอยตั้งหลัก นี่ไงพี่ กูแค่จะมาพูดคุยกับมึงเฉยๆ จะมาเตือนมึง
กูหิว
เฮ้ย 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 พี่ มันจะเข้ามาทำร้ายผมอย่างเดียวเลยนะครับ โห ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วพี่ เอ็งนะ ไอ้กระหังตัวนี้เนี่ย มันน่ากลัวนะ มันเจ้าเล่ห์นะครับ บางทีเนี่ยมันชอบแบบ เราเผลอนะครับ เราอย่าเผลอนะ เราต้องคอยระวังหลังด้วยนะครับ เอ้ย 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 ไป ไป ไป
กูจะกินนะ
เอ้ย ไป เอา พี่ เอาถอยตั้งหลักก่อน โอ้ย เมื่อกี้เนี่ยมันแอบอยู่ตรงนี้นะ ผมไม่เจอนะ ไม่รู้ว่ามีวิชาหรือว่าอะไรหรือเปล่า โอ้โห ดีนะที่ผมนำสร้อยนี้เนี่ย ออกมานะครับ เหมือนแบบว่าถ้าสร้อยนี้เนี่ย แบบอยู่ใกล้ๆมันเงี้ย มันจะร้อนนะครับ นะพี่ๆ เหมือนแบบว่ามันโดนสร้อยนี้เนี่ยไม่ได้นะครับผม โอ้โหดีนะที่ผมเนี่ย นำมานะ นู่นนู่นเฮ้ยเฮ้ย อย่าเข้ามา ไป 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 มันเข้ามาใกล้ผมไม่ได้นะ ถ้ามันเข้ามาใกล้แล้วอ่ะมัน
ต้องตาย
จะแสบร้อนนะพี่ ไปนะไป อย่าไปสิ ไป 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 มันกลัวมันกลัวนะพี่ มันกลัวสร้อยนี้นะครับผม นี่นะ ผมจะ ไว้ป้องกันตัวเองนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ไม่รู้มันไปไหนแล้วนะครับพี่ เฮ้ย เดี๋ยวขอขึ้นบ้านก่อนนะ ไอ้จิม เฮ้ย พี่ได้ยินไหม ไอ้จิมก็มาดิ ได้ผลนะพี่ แต่ไม่รู้ว่า ผมเนี่ยได้ยินแต่เสียงนะ อยู่ไหนมึงออกมา ได้ยินแต่เสียงนะพี่ ผมไม่รู้นะมันอยู่ไหนนะครับ ออกมาดิ มึงชอบไปกินไก่ชาวบ้านนักใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย ในจิมก็มา เหมือนมันจะหายตัวได้นะพี่แบบ ล่องหนนะครับ แต่ว่ามันรู้ว่าผมเนี่ยเหมือน จะมีสร้อยนะพี่ มันรู้ว่าผมมีสร้อยมันเลยเข้ามาในแบบเข้ามาใกล้ตัวผมไม่ได้นะครับพี่ โห ดีนะที่ผมเนี่ยนำสร้อยของ นางตะเคียนมานะครับ โหลมนะพี่ ไม่รู้ว่ามันเป็นคนทำเองหรือเปล่านะครับ เพราะลมเนี่ยบางทีเนี่ยแบบ ปีกมันเนี่ยแบบมันกับพื้นแล้วเนี่ย จะทำให้ลมแรงนะครับผม โห ลมแรงมาก แล้วฝั่งนี้เนี่ยเงียบเลยนะฝั่งนู้นเนี่ยลมมาแรงมาก เดี๋ยวผมคาดว่า ผมเนี่ยจะ ต้องรีบกลับแล้วนะ รีบกลับไปบอกพวกพี่ตั๊กนะครับ แล้วก็ให้คนในหมู่บ้านเนี่ยมาช่วยปราบมันนะครับผม เสียงอะไรอ่ะ พาไปก่อนเถอะนะ มาแก้แค้นแน่ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวลากลับบ้านแล้วนะครับผม นะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะอาจจะเรียกพี่ตั๊กเนี่ยมาช่วยนะครับ นะเพราะพี่ตั๊กพี่เบสพี่อินดานะครับ เพราะว่ามันไปกินไก่ชาวบ้านเนี่ย ไม่ต่ำกว่า5 ตัวนะพี่แบบ หลายตัวเลยนะครับผม คนในหมู่บ้านเนี่ยบอกว่าช่วยหาให้หน่อยว่าใครเป็นคนแบบมากินนะครับ โอเคนะครับพี่ๆผมจะปิดคลิปเลยนะครับผม นะ โห โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ ไปเรารีบกลับกันดีกว่า